เหลืองสวยมากเลยอ่ะเหมือนเป็นอุโมงค์ต้นดอกคูณเลยอ่ะ ร้อนอยู่เหมือนกัน ไปครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมในงานกัน นี่ครับโอ้โห รถแนวมาก สวัสดีครับต้องครับ
สวัสดีค่ะ ฟินค่ะ
วันนี้เรา จะไปกันที่หาดอะไรนะ
รัชโยธร
รัชโลธร วันนี้ก็เขามีงาน แคมปิ้ง จอดรถนอนของ งาน รถตู้สตอรี่ ก็ จะลองไปดู เพราะทุกทีเราไม่เคยไปร่วมงานแบบนี้เลยครั้งแรกที่เราไปก็ งานจุดจอดนอนครั้งที่หนึ่งอ่ะ มันก็สนุกดี ครั้งนี้ครั้งที่สองที่เราจะไปงานแบบเนี้ยที่ว่ารถตู้เขารวมกันเยอะๆอะไรเงี้ยเราจะไปดูแนวทางรถตู้เขาหน่อย การตกแต่งอะไรเงี้ย ก็ นี่ก็สิ้นเดือนมีนาละแต่ต้นเดือนเมษาก็อากาศร้อนๆเหมือนกันนะก็วันๆเหมือนกันนะไม่รู้ว่า จะนอนได้หรือเปล่าหรือจะร้อนแค่ไหน โอเค พร้อมแล้วนะ โอเคครับ ติดตามรับชมกันไปออกเดินทางกันได้ ไปกัน คนตอนนี้เราใกล้จะถึง หาดรัชโลธรละ พอดีผ่านตรงเนี้ยอุโมงค์ ต้นอะไรนะ ต้นดอกคูณ เหลืองสวยมากเลยอ่ะเหมือนเป็นอุโมงค์ต้นดอกคูณเลยอ่ะ ตอนนี้เราก็อีกประมาณ2 กิโลก็จะถึงหาดรัชโลธรละ โอ้สวยมาก ชมบรรยากาศกันนะครับ โอเคครับ ทุกคนตอนนี้เราก็จะเข้าหาดรัชโลธรละ เนี่ยเลี้ยวซ้ายอย่างเงี้ย ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่มาไม่รู้จะเป็นยังไง แต่เราเตรียม เสบียง พร้อมแล้ว โอเคครับเราไปดูหน้าหาดกัน โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว งานรถตู้สตอรี่ ตื่นเต้น <laughs> ไม่รู้จะมีที่จอดหรือเปล่าข้างใน ไม่มีก็จอดข้างนอกก็ได้ <laughs> โอ้มากันเยอะมากเลยครับ เพื่อนๆไม่ ไป ลุยกันต่อ
จอดตรงโล่งๆเนี่ยแหละ
ถึงแล้วครับเพื่อนๆงานรถตู้สตอรี่ เดี๋ยวหาที่จอดก่อน เดี๋ยวเราค่อยมา ดูบรรยากาศกันเดี๋ยวเราค่อยมาดูบรรยากาศกันนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงงานรถตู้สตอรี่แล้ว นี่แต่ผมขอเขามาจอดข้างนอกดีกว่าข้างในมัน คนเยอะอะชอบแบบ โล่งๆเดี่ยวๆอย่างเงี้ย แต่ข้างในเขาจอดได้นะแต่พอดี พี่เจ้าหน้าที่งานบอกกลัวฝนตกถ้าฝนตกนี่มี รถติดหล่มกันเยอะเลยแหละ ก็เดี๋ยว กางออนนิ่งก่อน นี่ร้านค้าอยู่ใกล้ๆเลย แจ๋วเลย โอเคครับเดี๋ยวผมกางออนนิ่งก่อน โอเคครับตอนนี้ก็ กางเสร็จแล้ว วันนี้ก็ร้อนอยู่เหมือนกัน แต่กว่าจะกางได้ก็ไม่ใช่ เรื่องยากง่าย ไม่ยากหรอก นี่แนวญี่ปุ่น ตอนแรก ผมก็อยากจะเข้าไปข้างในแหละแต่โหรถเยอะมากเลย เลยจอดตรงนี้ดีกว่า บรรยากาศก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวค่อยเข้าไปร่วมงาน วันนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ มีห้องน้ำด้วย เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน นี่ครับห้องน้ำของเราซื้อมาแล้ว ก็พอฉี่ได้ ในระดับหนึ่ง โอเคครับบรรยากาศวันนี้ก็ มาจอดกับอีกคันหนึ่งข้างๆชิวๆแล้วก็ทางนู้นโอ้โห รถคาราวานด้วย อันนี้ก็แนวชิวๆ นะครับข้างในก็งาน รถตู้สตอรี่ นี่ครับบรรยากาศตอนเย็นละ เดี๋ยวเข้าไปดู เดี๋ยวดูรอบนอกก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปดูรอบนอกก่อน นี่ฮะรอบนอก อันนู้นก็ตลาด โอเคครับวันนี้เราก็เข้ามาตลาดละมีชาไข่มุกด้วย <coughs> ดูได้ว่าเพื่อนๆก็ดูนะมีอะไรกินบ้าง วันนี้เราก็จะมาเดินผ่านดูของกินเคบับก็มี นี่อะไรอ่ะ ของเล่น ไปก่อนไปก่อน ลูกชิ้นทอด คอหมูย่าง มาที่นี่ไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะมาซื้อที่นี่เอาเสาร์อาทิตย์มันมีถนนคนเดิน มาล่า ทาโกยากิ ราคาไม่แพงนะ มาอุดหนุนนี่เมื่อกี้ผมก็ซื้อส้มตำไป ไส้อั่ว ลูกชิ้นก็มี น้ำปั่นก็มา เจ๊ต่ายส้มตำอีสานก็มา แมลงทอดก็มี ไอติมปลาเผาด้วยโอ้โหเป็นไง ไก่
ไม่ได้หรอก
อันนั้นก็รถผมนะจอดอยู่ตรงนู้น นะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมในงานกัน ว่ามีอะไรบ้าง
รอโอ้ยคนนี้
นี่ครับโอ้โห รถแนวมาก
คนนี้เราสุดยอดมากเลย เอาละฮะ
โอ้เข้างานมาแล้วนะครับตอนนี้ก็
ผมพี่ไทอ้ามครับไทอ้ามไทอ้ามโหนี่ไทอ้ามยกแก๊งนะครับไทอ้ามยกแก๊ง
ของขายก็มี
ใครขาดอะไรไทอ้ามก็เดินเดินแล้วก็สะกิดเอานะฮะดูเอานะฮะ
โอ้ทางโน้นมาด้าซิ่ง
สั่งมาได้ครับ เดี๋ยวมีมาอีกเนาะเดี๋ยวมีฮาร์เลย์เดี๋ยวมีฮาร์เลย์กันมาสวัสดีดีทีด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีโอ้โหคนนี้เอนดูโรสุดยอดเลยระวังเฟรมหลังหายนะครับ
นะฮะ อันนี้ เวทีนะครับ
ระวังท่อหายนะ
ผมไม่ท่อ
แนวเลย
อันนั้นผมจะเอาท่อผมอยากได้ไฟเลี้ยว
อันนี้เวทีนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันมีอะไรบ้าง
แม่ อยู่ในซุ้มโจรเหรอ
แก๊งฮาร์เลย์
ไอ้พวกนี้อันตรายชิบหาย
อ๋อ
ครับเดินถ่ายรูปถ่ายอะไร อ๋อโอ้สวัสดีครับพี่โอ้เฮ้ยมีรางวัลมาไกลเหรอวะรางวัลมาไกลน่าจะเป็นเขานั่นแหละ
นี่โอ้ บรรยากาศ เห็นป่ะโอ้ตรงนี้สวยอ่ะ
ยกให้พี่เขาไปเลยโอ้สุดยอดครับคนนี้มาจากเมืองปายปายแม่ฮ่องสอน
อุ้ยคันนี้ก็สวย
ผมเคยไปครั้งหนึ่งพี่โอ้โหสมัยก่อนนะ ไปทำไม ไปใช่ไปทำไม
อ่ะ มะพร้าวปั่น โอเคเดินกันต่อ นี่ เจ๊สอง Channel ชาลีนุชชี่ โอ้คันนี้สวยมาก โอ้ตรงนี้ต่อไม้ เยอะเหมือนกัน ไป โอ้คันนี้ก็สวย โอ้ตรงนี้เนี่ยดินนิ่ม โอ้เป็นไง รถโบราณก็มา นี่โอ้ยมอไซค์อย่างเฟี้ยวมอไซค์วินเทจ ไปเดินกันต่อ นี่บัดดี้ นี่
ครับทีนี้พบกับศิลปินนะครับอาร์ตสิริพงศ์นะครับผม
E26 สวยมากเลย
มาในบทเพลงอะไรพี่
โอ้โหอะไรรถตู้ก็มี นี่สวยมาก
หักคอหักคอ ก็จะมีป๊อปปองกูล ด้วยนี่หมู
แหมมิล่าคันเล็ก โอเคครับเดี๋ยวเราไปที่รถกัน ก่อน นั่งกินอะไรชิวๆ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็บรรยากาศตอนกลางคืนแล้วครับ อันนั้นตรง งานรถตู้สตอรี่นะ ผมก็มาจอดนอนข้างหน้างานดีกว่า บรรยากาศ เย็นๆโล่งๆสบาย นะครับก็เตรียมกินชาบูเหมือนเดิม แล้วก็ ทางนู้นก็จะมี รถ นอนแบบอย่างดีเลย แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นนี่ เพื่อนๆชาวคาแคมป์ โอเคครับเดี๋ยวกินชาบูก่อน นี่ครับอันนี้เราก็เตรียมจะกินชาบูละไปเยี่ยมอาหารละ
ชาบูอีกแล้ว
ชาบูอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้รอน้ำเดือดนะจะได้กินแล้วก็ นั่งฟังเพลงของรถตู้สตอรี่เขาบรรเลงไป ห้องน้ำพร้อม อากาศตอนนี้ก็ลมเริ่มเย็นแล้ว น่าจะนอนได้
นอนไม่ได้ขับรถกลับบ้าน
<laughs> นอนไม่ได้ขับรถกลับบ้าน แฟนบอกอย่างนี้ เพราะว่าเรานอนข้างนอกสามารถออกได้ง่าย <laughs> มูฟเร็วเพราะพรุ่งนี้เช้ามีงาน นู่นเห็นไฟไหมครับตรงนู้นก็จะเป็น ว่าวแล้วก็มีแสงด้วยเรืองแสงแบบว่าเขามีไฟด้วย เดี๋ยวลองขยายดูดิ ว้าว โอเคครับกินชาบูกันครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ที่หาดรัชโลทร <coughs> เช้านี้ก็อากาศ ครึ้มๆ แต่ก็ไม่ตก ตาม ในแมปของกรมสภาพอากาศ ว่าจะตกนะ ก็ไม่ตก ก็เดี๋ยวไป ดูบรรยากาศข้างนอกกันครับ ไปกัน ดูบรรยากาศข้างนอกกัน นี่ครับบรรยากาศข้างนอก ก็ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะแต่ เมฆบัง ดีเหมือนกัน อันนี้กลุ่มรถคาราวาน นี่นะครับ ของเรา ไปดูตรง <coughs> งานรถตู้สตอรี่สิ นี่ ก็มีบางส่วนกลับไปบ้างแล้วนะ โอ้ร้านกาแฟเปิดแล้ว เห็นไหม ใช่ร้านกาแฟเปิดแล้ว <coughs> เนี่ยแล้วก็นอนกับ จอดนอนกับน้องเขาคันหนึ่งเขามาจากชัยนาท <coughs> โอเคครับเดี๋ยวหา กาแฟกินดีกว่า โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ จะ8 โมงแล้ว เดี๋ยว เก็บของแล้ว หนีแดดก่อนเริ่มร้อนแล้วครับ ก็บรรยากาศ ก็ประมาณนี้คนก็เริ่มกลับไปแล้ว นะฮะโล่งๆ บรรยากาศ ฝั่งหนึ่ง แดดเริ่มมาแล้ว หนีแดดแล้วไม่ไหว โอเคครับนู่นห้องน้ำอยู่ตรงนู่น นู่น ตรงนู้น ตรงพุ่มไม้ไกลๆ โอเคครับ เดี๋ยวเต็มตัวเก็บของหนีแดด บ๊ายบายครับเจอกัน คลิปหน้า